สวัสดีครับ ผมต้อมจาก CarInner ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Ford Learning Center นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์พัฒนาศูนย์การเรียนรู้ของรถยนต์ Ford แล้วก็ Ford ก็มาให้ข้อมูลกับเรานะครับว่า Ford มีการพัฒนามาตรฐาน QVM หรือว่า Qualified Vehicle Modifier ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถยนต์ Ford นะครับที่จะใช้กับรถยนต์ปิกอัพดัดแปลง ไม่ว่าจะเป็นรถตู้ทึบ แล้วก็รถที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริมต่างๆ รถห้องเย็นนะครับ แล้วก็รถพยาบาลต่างๆ ที่นำไปใช้หรือว่ารถอเนกประสงค์นั่นเองครับ ไปดูกันว่านะครับมาตรฐาน QVM ที่ใช้กับ Ford นะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับมีทั้งหมด 3 เจ้าที่ผ่านมาตรฐานแล้ว เขานะครับทำรถอะไรมาบ้างจำหน่ายรถอะไรบ้าง และก็มาตรฐานของ Ford นะครับสูงแค่ไหน เพราะว่าตอนนี้นะครับก็ถือว่ามีเพียง 3 เจ้านะครับที่ผ่านมาตรฐานการดัดแปลง หรือว่ามาตรฐานการผลิตรถปิกอัพดัดแปลง ซึ่งแต่ละเจ้าก็ถือว่าโปรไฟล์ไม่ธรรมดานะครับส่งออกไปตามต่างประเทศทั่วโลกมากมายหลายประเทศเช่นกันครับ
ครับ ที่มาที่ไปของโครงการในวันนี้เนี่ยก็คือเนื่องจากว่า Ford นะครับเราพยายามที่จะรักษาโมเมนตัมของตลาดนะครับซึ่งเราประสบความสำเร็จเป็นอย่างสูงหลังจากที่เรา launch Next Gen Ranger นะครับ ซึ่งตลาดที่เราทำการศึกษามาแล้วเนี่ยเราพบว่าตลาดรถในกลุ่มตลาดที่เป็นตัวเริ่มต้นนะครับ พบว่า 80% ของรถรุ่นเริ่มต้นที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ยได้มีการนำมาดัดแปลงนะครับซึ่ง Ford ก็มองเห็นโอกาสทางการตลาดตรงนี้เลย ได้มีการทำงานร่วมกับพันธมิตรนะครับของ Ford ซึ่งภายใต้โครงการที่ชื่อว่า QVM เราได้มีการรับรองคุณภาพการผลิตการดัดแปลงรถยนต์นะครับสองเจ้าวันนี้ก็คือ SSS Automotive แล้วก็ RMA Automotive นะครับได้นำรถตัวอย่างที่ทำการดัดแปลงภายใต้คอนเซปต์ต่างๆเพื่อ support ทั้งกลุ่มธุรกิจ ในด้านการขนส่งธุรกิจรถเพื่อภารกิจเฉพาะต่างๆนะครับในวันนี้เรามีตัวอย่างถึง 10 คันปัจจุบันนี้ที่เรารับรองไว้แล้วมีทั้งหมด 3 เจ้านะครับนอกเหนือจาก RMA Automotive SSS Automotive แล้วยังมี3มิตรมอเตอร์ด้วยอีก1เจ้าซึ่งวันนี้ไม่ได้นำรถมาร่วมแสดงครับ จริงๆแล้วขั้นตอนเรียกได้ว่าเราอ้างอิงมาตรฐานทางวิศวกรรมเป็นสำคัญนะครับแล้วก็ความคงที่ในการผลิตความสามารถในการควบคุมคุณภาพให้ได้เสมอต้นเสมอปลายในการผลิตนะครับรวมถึงขั้นตอนการออกแบบต่างๆเนี่ยงานวิศวกรรมเขาต้องไม่ทำให้พื้นฐานของตัวรถยนต์ฟอร์ดเนี่ยเสียหายนะครับเพราะหลังจากที่ทำการดัดแปลงแล้วเนี่ยฟอร์ดเราจะยังคงรับประกันชิ้นส่วนที่ไม่ได้รับการดัดแปลงต่อ 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรครับแล้วในส่วนของผู้ดัดแปลงเนี่ยเขาก็จะรับประกันชิ้นส่วนที่เขาได้ทำการดัดแปลงไปแทนฟอร์ด 5 ปีหรือ 150,000 กิโลเมตรด้วยกันรถยนต์ดัดแปลงภายใต้โครงการ QVM เนี่ยลูกค้าผู้ที่ซื้อรถไปเนี่ยสามารถมั่นใจได้ว่าตัวรถทั้งคันนี้ยังคงมีคนดูแลหลังการขายมีการรับประกันหลังการขายที่ชัดเจนนะครับจะไม่มีการเข้าศูนย์แล้วบอกว่าชิ้นนี้ศูนย์ไม่ดูแลนะให้ไปหาผู้ดัดแปลงขับไปหาผู้ดัดแปลงแล้วผู้ดัดแปลงบอกว่าชิ้นนี้ผู้ดัดแปลงไม่ดูแลนะให้กลับไปหาฟอร์ด จะไม่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเพราะว่าเราได้มีการ ตกลงและมีการทำความเข้าใจในชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนที่ทำการดัดแปลงไว้หมดแล้ว มาตรฐาน QVM นะครับเป็นมาตรฐานที่ถูก set up ขึ้น หรือทำการออกแบบขึ้นเนี่ยภายใต้ Ford Motor Company Global ทั่วโลกครับ
ครับเขาบอกว่าอย่างที่เราเห็นว่าเนี่ย พี่ท่านนี้นะครับเป็นพี่ท่านแรกเลยในรอบ 2 วันที่ผ่านมาเนี่ยคือปกติทุบๆกันเนี่ยไม่มีแม้กระทั่งรอยกระเทือนนะครับนี่มีกระเทือนแค่นิดเดียวเมื่อกี้พี่ก็ทุบแรงมากนะแต่ว่าด้วยแรงที่เท่ากันเนี่ยสังเกตดูว่าอลูมิเนียมเนี่ยเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยเราถึงบอกว่า Product เนี่ยเราไม่ได้ใช้แค่ Super Roof อย่างเดียวนะครับเราใช้ Product ของเราเป็นหลักกับทุกซีรีส์ของเราเลยนะครับซึ่งอาจจะเป็นซีรีส์ที่แตกต่างกันแต่ว่าตัวของ Roof เนี่ยเราใช้รุ่น High Impact นะครับตัวเดียวกับตัวนี้ซึ่งถึงบอกว่าเป็นการตอบโจทย์นวัตกรรมใหม่นะครับเปรียบเทียบแล้วราคาใกล้เคียงกับตัวของหลังคาอลูมิเนียมแต่ว่า 1 คือแข็งแรงกว่ามากนะครับ2คือไม่ร้อนนะครับความร้อนน้อยกว่านะครับ ครับแล้วก็เรื่องของราคาซ่อมนะครับแน่นอนเวลามันไม่แตกเนี่ยมันก็ซ่อมง่ายขัดขัดก็หายนะครับหรือถ้าแตกนะครับมันก็ซ่อมง่ายกว่าอลูมิเนียมที่เป็นแบบนี้หลายท่านเคยใช้หลังคาอลูมิเนียมแบบนี้คงจะทราบดีว่า แป๊บๆก็รั่วนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามันมีแหลมๆไปชนอลูมิเนียมบางแค่ 0.8 นะครับมันแป๊บเดียวก็เรียบร้อยนะครับรั่วนะครับอันนี้คือเป็นการตอบโจทย์นวัตกรรมใหม่นะครับเดี๋ยวยังไงผมจะพาพี่ๆสื่อมวลชนไปดูเรื่องของด้านท้ายด้วยนะครับอันนี้เนี่ยเราทำมาครบครันรุ่นนี้เนี่ยเรามีอยู่2ซีรีส์นะครับคือซีรีส์ที่มาโชว์เนี่ยเป็นซีรีส์ L นะครับสูงที่ประมาณ 1,800 ถึง 1,900 นะครับภายในนะครับอีกซีรีส์หนึ่งคือซีรีส์ XL นะครับสูง 2,100 นะครับก็เป็นตัวเริ่มต้นราคาประหยัดนะครับราคาไม่รวม VAT เนี่ยเราเปิดราคาขายอยู่ที่ประมาณ 30,000 ปลายๆนะครับ ครับมิสเตอร์วิกเตอร์ดิวย้ำอีกรอบว่าเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้ซึ่งจริงๆมันก็เป็นจริงๆนะครับในวงการทั่วไปเวลามันเป็นรูเป็นอะไรปุ๊บเนี่ยจะมีน้ำฝนรั่วมาซึ่งมันเป็น worst case เลยของผู้ขนส่งที่เกิดขึ้นนะครับถ้าสังเกตการดีไซน์เรานะครับเราข้างบนเนี่ยหลังคาเนี่ยมันโค้งเป็นแผ่นเดียวจนถึงมุมโค้งเลยนะครับเพราะฉะนั้นการรั่วที่เกิดจากตะเข็บหลังคาเนี่ยจะไม่มีนะครับอันนี้เป็นแผ่นเดียวแล้วเป็นไฟเบอร์แบบนี้ด้วยนะครับแข็งแรงมากความหนาตัวนี้คือ 1.8 ครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่เป็นไฮไลท์ของเราก็คือตัวของ Super Cool Shield นะครับก็ที่เราอธิบายให้ฟังว่าโดยปกติทั่วไปเนี่ยนะครับ มันจะมีอยู่ระบบทำมันจะมีอยู่ 2 แบบนะครับแบบแรกคือ Direct Engine Drive นะครับก็คือใช้เครื่องยนต์เนี่ยมาปั่นคอมเพรสเซอร์แบบที่ 2 ก็คือเป็น Electric Drive นะครับถามว่าทำไมเราไม่ค่อยได้ยิน Electric Drive มาก่อนเพราะว่าถ้าย้อนกลับไป 10 ปี 20 ปีก่อนเนี่ย Electric Drive เนี่ยหรือคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้าเนี่ยแพงมากๆนะครับแพงชนิดเรียกว่า 3-4 เท่าเราไม่สามารถเอามาใช้ในแบบนี้ได้ นะครับที่ผ่านมาเนี่ยเราเลยคุ้นเคยกับการที่มีคอมเพรสเซอร์ที่ต้องไปใช้พลังงานเครื่องยนต์ไปหมุนนะครับแต่อย่างที่ทุกท่านทราบปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ย EV เนี่ยได้ขยายตลาดไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ Part ที่เกี่ยวข้องนะครับเช่นคอมเพรสเซอร์ไฟฟ้ามีราคาที่ถูกลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับเราได้คิดว่าเราได้ตรวจสอบราคาของอุปกรณ์ทั้งหมดเนี่ยในกลางปีแล้วเราพบว่ามันคุ้มค่าละที่จะมานำมาพัฒนา เราก็เลยนำมาพัฒนาเป็นรถรุ่นนี้นะครับรถรุ่นนี้เนี่ยกำลังหลักที่ได้มาเนี่ยจะได้มาจากแบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ตัวที่ผมชี้อยู่เนี่ยนะครับนี่คือแบตเตอรี่ standard ของ Ford นะครับเป็นแบตเตอรี่รถยนต์ แต่ตัวสีฟ้าเนี่ยเป็นแบตเตอรี่ Deep Cycle นะครับแบตเตอรี่รถยนต์เนี่ยมันจะเบากว่า เพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องการกำลังไฟสูงแค่ช่วงสตาร์ทพอสตาร์ทเสร็จปุ๊บที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของไดชาร์จหรือ alternator ทำงานไปนะครับแต่ตัวนี้เนี่ยถ้าพูดง่ายๆจะเป็นแบตเตอรี่คล้ายๆแบตเตอรี่ที่ใช้กับรถกอล์ฟแบตเตอรี่ที่ใช้กับบนเครื่องบินนะครับเป็น Deep Cycle แบตเตอรี่ก็คือว่าเป็นแบตเตอรี่ที่สามารถใช้ Deep ลงมา คือใช้กระแสไฟได้จนกระทั่งมันเกือบๆหมด capacity เราเลยเรียกว่า Deep Cycle นะครับลูกนี้เป็น Deep Cycle Gel แบตเตอรี่ขนาด 100 ampere hour นะครับตัวนี้เนี่ยเวลารถเปล่าๆมา หรือจะเป็นตัว chassis cab มาปุ๊บเนี่ยการติดตั้งง่ายๆมาก ถ้าเป็นแบบ conventional นะครับเราต้องไปหาถอดหรือเครื่องหรืออะไรใส่ bracket โอ้โหวุ่นวายมาก อันนี้เราใส่ตัวแบตเตอรี่ลงไปปุ๊บเชื่อมสายนะครับแต่แน่นอนนะครับการเดินสายการเดินวงจรก็ต้องถูกต้องตามกฎหรือข้อกำหนดที่ Ford แนะนำไว้
รถเดิมๆมามันมีที่ว่างพอ
อันนี้คือ Ford แนะนำมาเลยครับ Ford เตรียมที่ไว้ให้ คือประเทศไทยเราเนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้รถแปลงมากเท่าไหร่ แต่ต่างประเทศเนี่ยใช้เยอะมาก เพราะฉะนั้นหนึ่งในหัวข้อที่รถต่างประเทศที่ชอบใช้แปลงก็คือใส่แบตเตอรี่ที่2 Ford ก็เลยให้มันมาตรฐานแต่คนไทยไม่ค่อยใช้นะครับ โปรเจกต์นี้ก็โป๊ะเชะเลย ใส่ตรงนี้เลยนะครับ1ลูก เพราะฉะนั้นสำหรับตัวรถเนี่ยมีแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ อย่างที่เราทุกท่านทราบว่าระบบทำความเย็นเนี่ยจะมีคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็คอยล์ร้อนแล้วก็คอยล์เย็นนะครับ อย่างที่ท่านเห็นครับ ตัวนี้คือคอยล์ร้อน คอยล์ร้อนกับคอมเพรสเซอร์เนี่ยอยู่ด้วยกันนะครับ ส่วนคอยล์เย็นอยู่ในตู้นะครับ การทำงานของเราจะเป็น prefab prefab ความหมายคือมาทั้งตู้ แบบทั้งคอยล์ร้อนคอยล์เย็นคอมเพรสเซอร์ไปแบบนี้เลย รถมาปุ๊บใส่แบตเตอรี่ปุ๊บต่อสายไฟเสียบปลั๊กเอาตู้วางแล้วก็ยึดน็อตนะครับ เพราะฉะนั้นการติดตั้งจะเร็วและ simple กว่ามาก อย่างที่ ผมบอกไปคือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเครื่องยนต์ไม่พัง รถยนต์ถ้าจะไปขายต่อราคาก็ไม่ตกนะครับ เพราะฉะนั้นประสิทธิภาพจะได้ อันนี้คือตัวเสริมนะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วว่า ระบบธรรมดาของมันเนี่ยนะครับเวลาที่ดับเครื่อง แล้วเรายังเปิดแอร์อยู่ มันก็ยังเย็นได้ถึงสูงสุดถึง 120 นาที แต่ว่าถ้าท่านอยากจะอยู่นานกว่านั้นมันเรามี option นะครับ เราใส่เขาเรียกว่าตัวเนี้ยเราเรียกว่า AC Charger นะครับสำหรับงานโชว์ตัวเนี้ย ตัวนี้คือตัว AC Charger นะครับ AC Charger เนี่ย หน้าที่ก็คือ AC Charger กับระบบควบคุมนะครับ ตัวนี้เนี่ยสิ่งที่มันทำก็คือว่ามันทำให้เราเนี่ยเสียบไฟจากบ้านได้ นี่คือไฟ 220 จากบ้านเสียบปึ๊ก นะครับ อันนี้เหมือนตู้เย็นทั้งตู้เลย ท่านจะไปส่งของค้างคืน 1 คืน 2 คืน 5 คืน ท่านจะไปงาน Big Mountain ท่านจะไปงานอะไรก็ตามเนี่ยนะครับมันก็จะเย็นตลอด เพราะว่าหน้าที่ของการพอเสียบปลั๊กไปตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันจะ 1 คือไปชาร์จแบตเตอรี่ลูกหน้าลูกที่ 2 ให้เต็ม 2 คือมันใช้ไฟในการ operate ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ตัวตู้ด้านหลังกัน นี่ตอนนี้เครื่องยนต์ดับอยู่นะครับ เราเสียบปลั๊กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนตู้เย็นนะครับ อันนี้ก็ ท่านมาพี่มาดูได้เลยครับ อันนี้อย่างที่เดินขึ้นมาก็ได้นะครับพี่สื่อมวลชนนะครับ อันนี้คือช่วย อันนี้คือดับเครื่องนะครับ แต่เรายังสัมผัสได้ถึงความเย็น นะครับ ก็เลือกน้ำสักคนละขวดดีไหมฮะขออนุญาตเอากาแฟหรือเอาโค้กดีฮะเชิญ นะครับ อย่าได้เกรงใจครับ เพราะยังไงแช่มาเพื่อพี่อยู่แล้ว <laughs> เชิญเอาไปครับอะไรไหมฮะหรือกาแฟนะครับ อันนี้ก็คือ อย่างที่เมื่อกี้เลยน่องเครื่องกันก็คือดับอยู่นะครับ อันนี้คือแอร์เย็นนะครับ อย่างที่ผมบอกคืออย่างเงี้ยเวลาพี่ไปจอดค้างคืน สมมุติผู้ประกอบการเป็นขนส่งไปรษณีย์ไปร่วมค้ากับเขานะครับ สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นก็คือว่าบางครั้งขนของเย็นไปถึงเท่าไหร่2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะครับ DC เขาปิดแล้ว ขนลงไม่ได้ต้องรอ6 โมงเช้าทำยังไงต้องจอดค้างไว้ บางเจ้าถึงขั้นสตาร์ทรถทั้งคืนนะครับ อันนี้เนี่ยตอบนวัตกรรม เป็น chill ครับ chill คือ0 องศา จริง ๆ แล้วเนี่ยเราพูดกันว่าตอนทดลองจริงๆเนี่ยมันดิ่งลงไปถึง-15แต่มันใช้เวลานานมากนะครับ เราพูดกันว่าเวลาดิ่งเนี่ยเรามองแค่ 20-25 นาที 20-25 นาที ambient เนี่ยก็จะจาก ambient เนี่ยลงไปอยู่ที่ประมาณ 5 องศาถึง 3 องศา อยู่ที่ประมาณ chill ประมาณนี้นะครับ ครับตัวต่อไปเป็น super box อันนี้เป็นตู้แห้งตามปกตินะครับ อันนี้พี่ก็รู้อยู่แล้ว แต่ว่าเป็นตู้แห้งที่ถือว่าดีกว่าทั่วไปนะครับ เพราะว่าหนึ่งคือหลายท่านอาจจะมองว่าโอ้โหมันกว้างนะครับ เพราะว่าตู้ทั่วไปเนี่ยของคนอื่นคือ1,800อันนี้เนื่องจากเราใช้แชสซีของ Ford ก็เลยเป็น 1,900นะครับ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญก็คือผนังแซนด์วิชทั้งหมดเนี่ยเราใช้เทคโนโลยีการขึ้นรูปที่ทันสมัย แล้วก็เป็นแผ่นของ high grade จากเยอรมันทั้งหมดนะครับ มันถึงเป็นจุดที่ทำให้เราสามารถมั่นใจได้ว่าเรารับประกันโครงสร้างและผนังยาวถึง 5 ปีหรือ 150,000 กิโลนะครับ เราเป็นเจ้าแรกหรือเจ้าแรก ๆ ในท้องตลาดที่สามารถให้การรับประกันอย่างนี้ได้ ตู้ต่อมาอันนี้นะครับสำหรับท่านที่ต้องการ frozen เลย frozen คือไม่ใช่ chill ละ ต้องการแช่แข็งนะครับ เราเสนอผลิตภัณฑ์เป็นตัว Super Cool Frozen นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของการที่เราใช้เป็น Direct Engine Drive นะครับ เพราะว่าเราต้องการพลังที่มันเยอะนะครับ จริง ๆ ไฟฟ้าเนี่ยใช้ได้แต่มันต้องการไฟเยอะมาก แบตเตอรี่ มันแพงและใหญ่ไม่พอนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่เหมาะสมตัวนี้ยังเป็น Direct Engine Drive นะครับ โดยตัวนี้เราเป็นพันธมิตรกับ Denso นะครับ ถ้าพี่มาดูเนี่ยคอมด้านหน้าตัวนี้จะเป็นของ Denso นะครับ โดยที่เราเนี่ยทำการ validate ทั้งด้าน engineering เนี่ยเรายัดไอตัวระบบลูกคอมเพรสเซอร์เนี่ยทั้งลูกเนี่ยเข้าแทรกไว้อยู่ตรงข้างๆห้องเครื่องนะครับ ตัวนี้เนี่ยคือตัวที่เรา เราเป็นตัวที่เราทำเองทั้งหมดนะครับแล้วก็ติดตั้งนะครับ ตัวคอมเพรสเซอร์ที่อยู่ตรงนั้น เพราะฉะนั้นการ integrate ตรงนี้เนี่ยการรวมถึงการเปลี่ยนตัวท่อตำแหน่งท่ออินเตอร์คูลเลอร์กับตำแหน่งน้ำต่างๆเนี่ยจะทำถูกต้องตามหลักวิศวกรรม แล้วก็ถูก Verify Engineering Validation โดยร่วมกับ SSS และ Ford และก็ Denso ร่วมกัน สิ่งที่เราทำร่วมกับ Ford คือการทำ Validation นี่คือที่ผมพูดว่าทำไมเนี่ยถึงแม้เป็นราคาเท่ากับท้องตลาด เราถึงบอกว่าถูกกว่าเยอะ เพราะว่าเราให้สิ่งเขาเรียกว่า Return of Investment กับลูกค้าเยอะมาก ลูกค้าไม่ต้องกังวลเรื่องการซ่อมบำรุงมากเหมือนตู้ที่อื่นนะครับนี่คือจุดเด่นมากๆของเรา service ของรถ Ford ก็ส่วน Ford ครับแต่ว่า service ของนี้เนี่ยก็มาที่เรานะครับมาที่บริษัทเราแล้วเราก็มี mobile service ไปด้วยนะครับ ตู้นี้ทำความเย็นได้ถึง-25 ถึง-30 องศา ก็อันนี้เราเรียกกลุ่ม Product Super Cool Frozen นะครับตัวต่อมาคือตัว Ambulance นะครับตัวนี้ก็เป็นตัวที่ หลายพี่ๆหลายท่านอาจจะเคยเห็นแล้วรถกระบะมาต่อเป็นรถพยาบาล แต่ของ Ford อาจจะไม่เห็นมากนักนะครับเราเป็นเจ้าแรก ๆ ที่ต่อนะครับแล้วก็มีความแข็งแรงมีอุปกรณ์ครบครันนะครับเดี๋ยวลองมาดูภายในกันบ้างนะครับ มีประตูนะครับ3บานก็คือบานข้าง 1 บาน แล้วก็บานท้าย 2 บานนะครับลักษณะคืออุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครันนะครับเดี๋ยวเรามาดูจากข้างหลังจะเห็นได้ชัดกว่านะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกคือเป็นรถ ขนของเราก็ทำรถขนคนเราก็ทำนะครับผนังไฟเบอร์เนี่ยจะยิ่งใช้เกรดสูงขึ้นมาอีก ถึงแม้เป็นเยอรมันเหมือนกันก็มีหลายเกรดนะครับเรายิ่งใช้เกรดที่สูงขึ้นมานะครับคุณสมบัติเนี่ยมีหลายอย่างหนึ่งคือว่าเป็น HACCP ก็คือว่าเป็นระดับเขาเรียกว่าเป็น Food Grade Safety นะครับเอามือป้ายไปปุ๊บไปโดนปากเนี่ยไม่เป็นไรนะครับสองก็คือเรื่องของการที่มันมีการ certify อย่างเยอรมันว่าเวลารถชนปุ๊บเนี่ยมันไม่เป็นฟันปลาฉลามนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหมาะกับการเรียกว่าเหมาะกับ transportation safety นะครับมันไม่ใช่ว่าแผ่นไฟเบอร์อะไรก็ได้นะครับแต่แผ่นไฟเบอร์ที่เราใช้เนี่ยเป็นแผ่นไฟเบอร์ที่ขอใช้คำว่าอันดับต้นๆของโลกกันละกันนะครับก็ข้างในก็เป็นประกอบด้วยอุปกรณ์ทางการแพทย์ครบครันนะครับอันนี้ก็ราคาล้านต้นๆ จริงๆแล้ว4ซีรีส์T1เนี่ยเป็นของ Ford รุ่นเก่านะครับแต่ Ford รุ่นใหม่เนี่ยมี T2 T3 กับ T4 นะครับรุ่นที่โชว์อยู่เนี่ยก็คือ T3 รถทั้งหมดรวมแล้วอุปกรณ์ทางการแพทย์ รวมที่พี่เห็นเนี่ย
ตัวรถด้วยรวมกับอุปกรณ์ต่างๆในร้านต้นๆใช่ไหมครับ
ล้านต้นๆครับ ครับใช่ใช่ใช่ครับรวมทุกอย่างแล้วรวมอุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วยนะครับอันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งถ้าลูกค้าสนใจก็สามารถนะครับเอาไปเลือกใช้ได้นะครับ คันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับก็คือเป็นรถที่เราดีไซน์ให้มีตู้ทึบมาสวมด้านหลังนะครับแต่ตู้ทึบของเราเนี่ยออกแบบให้เหมาะกับเป็นรถปฏิบัติการนะครับข้อแรกก่อนคือมันเป็นปีกนก นะครับเวลาเราจะยัดของเวลาเราจะใส่อะไรเนี่ยนะครับมันต้องเปิดได้ทุกด้าน มันจะได้ใช้งานได้ทุกด้านนะครับอันนี้เนี่ยใช้งานได้ 360 องศานะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ มันเอาไว้บังแดดได้ นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยความตั้งใจเริ่มแรกของการดีไซน์เนี่ยเรามองว่ามันควรจะต้องทำงานได้360องศา แต่พอเราดีไซน์เป็นแบบปีกนกปุ๊บเนี่ย ผู้ใช้ชอบมากนะครับ ปัจจุบันรถ รุ่นนี้เนี่ยเรามาดัดแปลงเพิ่มเติมเป็นรถ Mobile Service Vehicle ซึ่ง Ford Dealer เนี่ย100กว่าสาขาทั่วประเทศใช้หมด ใช้แบบนี้แหละนะครับ ที่ยากที่สุดส่วนหนึ่งก็คือว่าเขาต้องการให้มีเครื่องถ่วงล้อด้วยนะครับ เราก็ยกขึ้นยกลงนะครับ จุด Control Panel เนี่ยนะครับอยู่ที่ด้านหลังเขาเรียกว่าเป็น Daily Use นะครับ มีไฟฟ้านะครับตัวควบคุมไฟฟ้าตัวสวิตช์ปลั๊กไฟฟ้า อย่างที่ผมบอกคือรถรุ่นนี้ มีระบบไฟฟ้ากับระบบลมพร้อมใช้นะครับ ไฟฟ้าคือไฟฟ้า 220 โวลต์นะครับ ขนาด 3,000 วัตต์นะครับ ตัวลมเนี่ยอย่างที่บอกคือเดินท่อจากตัวปั๊มลมนั้นมานะครับ ถ้าพี่นึกภาพตามคือถอดอุปกรณ์ที่ฟอร์ดออกทั้งหมด เราไปทำรถได้หลายอย่าง รถ catering นะครับ รถทำครัว นะครับ รถปฏิบัติการพิเศษ อะไรหลายอย่าง สมมติว่า มีกรมการปกครองอยากจะติดคอมพิวเตอร์ติดอุปกรณ์ต่างๆ มันมีไฟฟ้า 220 โวลต์ที่มีขนาดใหญ่ มีแบตเตอรี่ที่สำคัญที่สุดคือมีแบตเตอรี่ขนาด 200 แอมแปร์ hour นะครับ อยู่ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยนะครับ รวมกันแล้ว 200 แอมแปร์ hour เนี่ยครบนะครับ เพราะฉะนั้นรถคันนี้เนี่ย พูดง่ายๆว่าเอาไปใช้ได้ทุกที่นะครับ ดัดแปลงได้หลายปฏิบัติการนะครับ แต่คันนี้ที่เอามาโชว์เนี่ยเป็นรถบริการเคลื่อนที่
ค่ะ สวัสดีค่ะ RMA Automotive Thailand นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำรถนะคะ ก็คือรถMobile Maintenance นะคะ Roadster เราจะขายในชื่อ RMA Special Vehicle ค่ะ RMA Special Vehicle นะคะ รถคันนี้เนี่ยถูกออกแบบเนี่ยให้ตู้อเนกประสงค์เนี่ยสามารถใช้งานนะคะ ได้ตามที่ลูกค้าต้องการเลย ไม่ว่าลูกค้าจะเอาไปใช้ในอุตสาหกรรมหนัก เพราะว่าวัตถุดิบของเราเนี่ยเป็นตู้สแตนเลสนะคะ อย่างหนา แล้วก็การจัดช่องจัดเก็บและการออกแบบต่างๆเนี่ยมีความสะดวกในการใช้งานนะคะ ที่สำคัญเนี่ยเรามี built-in นะคะ เรื่องของถังน้ำมัน ได้เลยค่ะ ถังน้ำถังน้ำมันนะคะ built-in เองได้ค่ะ แล้วก็ งานโดยเฉพาะคันนี้นะคะ ใช้ในอุตสาหกรรมหนักก็คืออุตสาหกรรมเหมืองแร่บ้างการขุดเจาะน้ำมันบ้างเนี่ยเราจะมีช่อง ให้กับทางลูกค้าเนี่ยสามารถไว้อุปกรณ์ขนาดใหญ่ หรือแม้กระทั่งยังมีพื้นที่ในการบรรทุกของนะคะ ได้ค่ะ ได้ ไปต่อเลยนะคะ RMA ของเราเนี่ยนอกจากดัดแปลงรถยนต์ทั่วไปแล้วนะคะ เรายังมีสิ่งหนึ่งที่เราภาคภูมิใจมากก็คือศูนย์ทำสีรถ ค่ะ เรายกตัวอย่างสีนี้สี Chameleon ขึ้นมาเพื่อให้ทุกท่านเห็นว่าเราเนี่ยสามารถ paint ได้นะคะ หรือทำสีตัวรถได้เนี่ยในสีที่มีความซับซ้อน แล้วก็คุณภาพการ paint ของเรานะคะ เข้าไปถึงนะคะ ในระดับของขอบเราไม่ได้มีการปิดประตูแล้ว paint นะคะ เราถอดชิ้นส่วน ถอดประตู ถอดยางนะคะ ออกมาทั้งหมดนะคะ แล้วก็ paint ให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ใน ระดับของผู้ผลิตรถยนต์เลยทีเดียวค่ะ ส่วนคันต่อไปนะคะก็จะเป็นการดัดแปลงนะคะของรถพยาบาล โดยใช้ตู้พยาบาลนะคะ จากตู้ไฟเบอร์กลาสพร้อมแผ่นเสริมแรงมานะคะ ค่ะรถพยาบาลของเรานะคะ อันนี้ถูกออกแบบขึ้นมาตามมาตรฐานนะคะ ที่ทางรัฐบาลหรือว่าทางกฎหมายเนี่ยมีกำหนดไว้ให้ค่ะ ส่วนพื้นที่ภายในนะคะ มีความกว้างขวาง อันนี้เป็นตู้แบบ standard นะคะ หมายถึงว่าตู้มาตรฐานของเรา เพื่อให้เรามีพื้นที่ในการติดตั้งหรือจัดเก็บเนี่ยให้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่า อยากจะใช้อุปกรณ์ชนิดใดอยากจะใช้เครื่องมือการแพทย์แบบไหน สามารถแจ้งเราได้ แล้วเราก็สามารถออกแบบการจัดเก็บการติดตั้งได้ค่ะ ตามที่ลูกค้าสะดวกใช้งาน เพราะว่าสิ่งที่เราเจอแล้วเราศึกษามาคือว่าลูกค้าแต่ละเจ้า โรงพยาบาลแต่ละที่หรือหน่วยงานแต่ละกลุ่มเนี่ยมีความต้องการในเรื่องของอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่แตกต่างกันค่ะ
ราคาประมาณการต่อคันนะครับ
ถ้าคันนี้นะคะรวมรถยนต์ด้วยเนี่ยจะประมาณ1,200,000 บาท
รวมราคาค่ารถด้วยอ๋อไม่แพงนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ กับตู้มาตรฐานตัวนี้เลยค่ะ ก็จะมีเตียงให้แล้วก็มี bench seat ก็คือเป็นตู้เก้าอี้นั่งให้ค่ะ แล้วก็
มาตรฐานการออกแบบของเราเนี่ยรวมถึงช่วงล่างที่เราปรับเซตให้ใหม่ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
balance ตัวรถต่างๆ แล้วก็มีการปรับแล้วก็พัฒนาตามเกรดหรือว่าตามมาตรฐานของ
ใช่ค่ะ
Ford
ถูกต้องค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็ว่าสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญมาก เพราะว่า RMA Automotive เนี่ยเป็นเจ้าแรกนะคะในประเทศไทยที่ได้ QVM Standard กับ Ford Thailand ค่ะ เราทำงานร่วมกับ Ford Thailand เนี่ยมาเป็นระยะเวลานานแล้วค่ะ ส่วนคันสุดท้ายนะคะ เราภูมิใจเสนอมากคือรถกระเช้าไฟฟ้าค่ะ ในรถรุ่นเนี้ยคือรถกระเช้าไฟฟ้าต้องแจ้งให้ทราบก่อน เรามีการพัฒนาออกมา 2 รุ่นด้วยกัน คือรุ่นนี้ที่ทุกท่านเห็นก็คือรุ่นแบบไม่มีฉนวน สำหรับการตัดแปลงตกแต่งต้นไม้ในที่สูงหรือการก่อสร้าง แล้วก็จะมีตัวใหม่นะคะที่เรามีการพัฒนามากับ partner ของเรานะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในการผลิตกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยของทวีปยุโรป เพื่อออกแบบแบบที่รถที่ต้องการฉนวนไฟฟ้า เพื่อทำงานไฟฟ้าต่างๆ หรือว่ามีความเสี่ยงทางด้านการจับต้องไฟฟ้าค่ะ อย่างตัวนี้นะคะนอกจาก จะเปลี่ยนช่วงล่างทั้งหมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโช้คเอยแหนบเอยเนี่ยให้อยู่ที่ 3.5 ตัน รวมถึงเรามีการออกแบบคือตัว stabilizer ทั้ง 4 ขานะคะ เพื่อความมั่นคงค่ะของรถเอง รถกระเช้าไฟฟ้าเนี่ยอีกสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญก็คือว่าเรื่องของความปลอดภัย เรามีแผงควบคุมนะคะ ทั้งด้านล่างคนขับ แล้วก็ทั้งอยู่ใน bucket นะคะของผู้ใช้งาน เพราะฉะนั้นเนี่ยในกรณีที่เกิดเหตุฉุกเฉินอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ คนด้านล่างก็จะสามารถ ช่วย support คนที่ทำงานอยู่ด้านบนได้ หรือคนด้านบนเองเนี่ยก็สามารถกดปุ่มฉุกเฉิน แล้วก็หยุดทำงานจากด้านบนได้เพื่อความปลอดภัยของคนรอบข้างค่ะ RMA Automotive Thailand นะคะ อยู่ที่แหลมฉบังนะคะ จังหวัดชลบุรี เราเนี่ยมาดัดแปลงรถยนต์นะคะ ในทุกๆอุตสาหกรรม รถนิรภัย รถสำหรับอุตสาหกรรม และรถพยาบาล รวมถึงรถฉุกเฉินต่างๆนะคะ สามารถติดต่อเราได้นะคะ ที่เว็บไซต์ RMA Automotive หรือ RMA Special Vehicle ได้เลยค่ะ